สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็ Pubg มีกล่องใหม่เข้ามาอีกแล้วนะคะ ก็เป็นกล่อง custom นะ กล่องนี้ก็จะมีแบบ skin มัมมี่แดงนะ แล้วก็เหมือนจะมีหมวกหนามด้วย แต่มันก็พ่วงมาด้วยอย่างอื่นด้วยนะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบซ้ำๆนะ ซึ่งที่เราเล็งๆไว้ก็แค่หมวกหนามมันเดียวนะ แต่ว่าเราจะสุ่มไม่เยอะนะทุกคน กล่องนี้มันจะมีการันตีที่ 50 กล่องด้วยนะคะ เราจะมาสุ่มแค่ 50 กล่องเท่านั้นเพื่อเอาการันตีนะ โอเค แล้วเหมือนมันจะมีแบรนด์ด้วยนะคะ เหมือนมันจะเลือกแบรนด์ได้ด้วยนะ ก็แบรนด์นะคะ ไม่ใช่แบรนด์หมวกออกหมวกนะอะไรเงี้ย โอเค เอาละค่ะ มาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เริ่มที่กล่องแรกนะคะ 10 กล่องแรกนะคะ โอเคค่ะ เอ้า มันมี 18 UC ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราสุ่ม 18 UC ก่อนละกันนะ ดูว่าจะได้อะไรนะ ตามคาดเลย โอเค งั้นเดี๋ยวมาเริ่ม 10 U 10 กล่องสิ ไม่ใช่ 10 UC โอ้โห ได้แต่เพชรนะคะทุกคน ต่อมานะคะ 20 U 20 กล่อง 20 กล่องต่อมาค่ะ เริ่มเลย ได้อะไรเลยอ่ะ ออกยากอะ กล่องนี้เกลือจริงอ่ะ กล่องนี้แบบต้องคิดดีๆนะ จริง อ่ะ ต่อมานะคะ 30 กล่องค่ะ รอเลย อะไรอ่ะ กระทะ โอ้โห ได้กระทะนะคะ โอเค ก็นะ ต่อเลยค่ะ ดูซิได้อะไรเนี่ย โอ้โห ฮะ ว้า ได้ชุด ชุดนี้เหมือนมันแจกบ่อยนะ ชุดเนี้ย เหมือนเนาะ เหมือนไม่ได้อะ เอาจริง โอเค เหลืออีก10กล่องสุดท้ายนะ ดูซิ จะออกอะไรเนี่ย จะออกไหมเนี่ย พนนาอะไรนะ พนมมือแล้วนะเนี่ย อะไรอะโอ้โห skin ปืนนะคะ ค่ะ98โอ้ my god มันเกลืออย่างนี้สินะ เราอาจจะคิดถูกแล้วก็ได้ที่เราเอาแค่เนี้ยนะ โอเค ทีนี้มาเปิด 50 กล่องการันตีนะ ดูที่จะออกอะไรนะทุกคน โอ้โห มันก็มีชมพูด้วยนะ อ่ะ ลุ้นเลย พนมมือเลยค่ะ โอ้ยตกใจแต่ได้ โอ้โห นึกว่าหมวกหนามไง ออกอันนี้โห เห็นไหม แบนหัวก็ยังได้หัว โอ้โห โอเคค่ะทุกคนก็อันนี้พอเป็นแนวทางแล้วกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองเติมดูนะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะ แล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ